สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเปิดกล่อง skin ปืนที่สะสมไว้มานานสามปี ก่อนที่ จี เอ็ม จะเอาออกจากเซิร์ฟนะครับ ผมต้องเปิดก่อนวันนี้มีไม่เยอะครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มกันเลย ไม่ไม่ขออะไรมาก ขอถาวร ถาวรนักสามก็บอก ไปเริ่มที่ปืนเลิกปืนแรกครับ ไป สามกล่องแรก จัดไป โอ้โห แรกก็เกลือเลย มา จัดไปยี่สิบเก้ากล่องไปขอถาวรหน่อย ไปแล้วถาวรไม่มีเลยขอหน่อยขอหน่อย โอ้โห ดูกันว่าผมโอ้ได้ถาวรอีกหนึ่งกระบอกได้หนึ่งกระบอกแล้วครับ หนึ่งกระบอกหนึ่งกระบอก จัดไปหนึ่งอันแล้วฟาร์มัส ได้ฟาร์มัสหนึ่งกระบอกแล้วครับ โอ้โห ได้ฟาร์มัสหนึ่งกล่อง ที่สาม กล่องต่อไป จำไหมครับหนึ่งกระบอกแล้วโอ้โห ต่อไป จัดไป มา โอ้โห อะไรครับเนี่ย ดีครับ อันนี้ก็มีกระบอกละขาดอีกกระบอกหนึ่งจัดไป เอากระบอกที่สอง กระบอกที่สองมาแล้ว กระบอกที่สอง โอเคครับ โอ้โหโอ้โห กระบอกที่สอง ว่าผมได้กี่กระบอกครับ มาโอ้โห ต่อไป เอ็ม พี สี่สิบ ผมมีแล้วครับมีแต่กับขาด เอ็ม แปด เอ็ม แปด โอ้โห โอ้โห เออหวานเจี๊ยบ ตะกา ต่อไป เอ้ยโอ้โห ไม่มีครับสองกระบอกเอง เอ่อ เอ็ม โฟร์ ครับ เอ็ม โฟร์ สองกล่องจัดไป สุดยอดเลย สการอบนี้สกาจัดไปเลยสิบกล่อง ไอ้ โอ้โห คิง ต่อไปเป็น เอ็ม พี สี่สิบ ครับยี่สิบสามกล่องจัดไปทีสิบกล่อง มาไหม มาเลยกระบอกที่สาม กระบอกที่สามครับ จัดไป บอกที่สาม ต่อไปเป็น เอ เค ครับ ไปเก็บไว้ก่อน ต่อไปเป็น เอ เค ครับ บอกที่สามมาละ อือหือ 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 เกลือสุดๆ ต่อไปเป็น เอ็ม พี มีแล้ว ลอง เออขาขาดตองอีกกระบอกหนึ่งครับ ตอง ขอหน่อยฮะ อือหือ ต่อไป เอ โฟ เขียว เอ โฟ เขียว อือหือ เปิดนี่ จี เอ็ม เขาจะเอาออกครับ ผมเลยต้องเปิด อันนี้มีแล้ว ไม่ต้องเปิดครับ อันนี้ก็ ยังไม่มี หกกล่อง ไป เอ้า มีแล้วเหรอ โอ้ย ผมลืมดู เอ็ม โฟ อีกแล้วครับ เอ็ม พี ศูนย์ รายนี้ยังไม่มี กล่องเดียว กล่องเดียวครับ กล่องเดียว ต่อไปเป็น เอ เค ขอหน่อยเถอะ ขอหน่อยเถอะ โอ้โห ลูกซอง เจไม่น่าเอาออกเลย ผมต้องมาเปิดเนี่ย โอ้โห อันนี้เจอ วี เอส ไม่ออกครับ เอ เค นี่มีแล้ว ฟาร์มาสมีแล้ว ผมไม่เปิดนะที่มีแล้วให้มันลบไปเลย ปืนยิงยา อันนี้ก็มีแล้วนะ ผมไม่เปิดครับ เอ ดับเบิลยู อันนี้เปิดเลย ได้มาสองอัน อันนี้ก็มีแล้วครับ อันนี้ปืนพก จัดไปห้ากล่อง ขอหน่อย มา โอ้โห พี่น้องครับ เกลือเจี๊ยบครับ ไม่ ไม่ใช่หวานเจี๊ยบนะครับ เกลือเจี๊ยบ จัดอีก โอ้โห จี เอ็ม สะสมมาตั้งนาน ไม่น่าเลย จัดอีก โอ้โห แม็กเจ็ด อืม มา เอ ดับเบิลยู เขาบอก ไม่ออกครับ ไอ้หนึ่งวันมันไม่ต้องก็ได้ไอ้ คิดคู่ ออกไหม อืม ยี่สิบสี่ชั่วโมง อืม ปืนพกเยอะ เดี๋ยว เดี๋ยวขาดสองกระบอกครับ จัดไปสิบกล่อง ไป ออกไหม ออกไหม ไม่ออก อืม เอ็มโปอีกแล้ว อันนี้เหลือกอซ่า จัดไป เจ็ดกล่อง โอ้โห โอ้โห โอ้ยหวานเจี๊ยบ อันนี้มีแล้วครับไม่เปิดเก็บไว้ให้มันลบไปที่เกียจเปิด จัดไป อือหือ ขอตะกระบอกเถอะ ขอตะกระบอกเถอะไม่ออกเลย มามาต่อไป อันนี้ผ่านกระบอก จัดไปตามกล่อง อือหือ อือหือ อือหือหวานเจี๊ยบ เอ็ม ขอสักหน่อย จี เอ็ม ออกไหม ไม่ออก อันนี้ผมก็เหลืออีกเยอะนะเหลือเยอะเปิดไปเรื่อย ปามาดอีกวงโอ้โห ไม่ออกเลยครับ หลังๆมาเริ่มเริ่มไม่ออกละหลังๆเริ่มไม่ออกละเอกแปดมีหกกล่อง หลังๆเริ่มไม่ออกละ โอ้โห โอ้โห ไม่ออกเลยครับอันนี้อันนี้ผมมีแล้วใช่ไหม อันนี้สิบกล่องไป สิบกล่อง เอ้า บอกที่สี่ก็มาแล้วครับ บอกที่สี่ครับแล้วบอกที่สี่ บอกที่สี่แล้วครับอันนี้ไม่ต้องเปิดอันนี้ผมมีแล้วอันนี้ยังไม่มี บอกที่สี่มาแล้ว จะปีกสิบเก้ากล่อง สิบเก้ากล่อง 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 โอ้โห สิบเก้ากล่องไม่ออกเลย มาปามาดอีก มา อือหือ อือหือ ปามาดที่ผมมีแล้วนะอันนี้อันนี้ผมมีแล้วเหลือ ปามาดนี้อีกห้ากล่อง จัดไป ออกไหม นานเกิน ไม่ออกครับ ไม่ออกไม่ออก เอ็ก แปด ขาด เอ็ม เจ็ดเก้า กับอะไรบอกเนี่ย เอาไป สิบสามกล่อง ออกไหม ออกไหม ออกไหมไม่ออก เกินไป เกินไป บางทีอ่ะ นี่สองกล่องกล้อง เอ็ม พี ดี ศูนย์กับ เอ็ม แปด ออกไหม ไม่ออก อืม ตะกร้า กล่องเดียว ไม่ออก อืม มีสองกล่อง จัดไป จัดไปยาวๆ ไม่ออก เป็น นี่แปดกล่อง แปดกล่อง โอ้โห โอ้โห เกินไปเกินไปบางทีอ่ะ มันเกินไปแล้วนะ นี้ ขาดอีกขาดแค่กระบอกเดียวขอขอหน่อย ขอ อือหือ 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 อือหือสามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกจัดไปกี่กล่องหกกล่อง เอาไหมโอ้โหบอกที่ห้าบอกที่หก บอกที่หกแล้วครับจะบอกที่หกแล้วครับ หกกระบอกแล้วครับ หกกระบอกแล้วครับหกกระบอกแล้วครับ หกกระบอกแล้วครับ หกกระบอกมาอีกไหมโอ้โหหมดแล้วหกกระบอกแล้วครับ นี่อันนี้ขาดแต่แปดไอ้ขาดไอ้นี่ กระบอกเดียว ไม่มาว่ะ หกกระบอกแล้ว อันนี้ยังไม่มี โพสิบมาที่ต้องมาสักกระบอกละ มาไหม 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 ไม่มา อืม อันนี้สามสิบกล่องเลยนะ เอาสักทีสิบกล่องมา สิบสองไป ไม่มา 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 ไม่มาเลย ไม่มาเลย หมดเลยสิบแปดกล่อง มาไหม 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 มาไหมไม่มา อืม ต่อไปเป็น นี่กล่องอะไรอ่ะ โอ้อันนี้ผมมีหมดแล้วอ่ะ มาอีกสิบสองกล่องจัดไป โอ้โห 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 ไม่ออกเลยครับ ไม่ออกเลยครับไม่ออกเลยครับ เอ็ม พี บอกเดียวกล่องเดียว ออกไหม ไม่ออก อืมอันนี้อันนี้กล่องเดียว ไม่ออก กล่องเดียวออกก็ไม่ใช่ละ กล่องเดียว กล่องเดียวออกก็ไม่ใช่ละ ได้สักเจ็ดแปด skin ผมว่าผมคุ้มละ เดี๋ยวสัก เอ เค สี่กล่อง เอาออกกล่องที่เจ็ดมาแล้วครับ skin ที่เจ็ดมาแล้วครับ ออมาร์ครับ เจ็ด skin แล้วครับ ต่อไป นี่ผมมีอันนี้ไล่ถึงไหนละ ต่อไป เอ เค เอ เค อันนี้ห้ากล่องไป ออกไหม เอา skin ที่แปดมาแล้วครับ ได้เป็น เอส วี ดี ครับ ไม่ใช่ เอส วี ดี อะไรวะเขาเรียกปืนอะไรผมก็จำไม่ได้ เอ ส วี ดี ศูนย์อยากได้สเปซอะขอสเปซได้ไหม โอ้โห ผมอยากได้สเปซมากเลยตอนนี้ สกา ซอง เอาซองมาเลยซองยาว อือหือไม่มาว่ะเพื่อนเจ็ดวันเพื่อน ได้อยู่นะ ปึ๊บ กล่องนี้สิบหกกล่อง ต้องมาแล้วปะต้องมาแล้วไหม สิบหกกล่อง โอ้โหชุดแรกไปละชุดสอง ไม่ออกเลยเหรอ ไม่ออกเลยเหรอไม่ออกเลย โอ้โห กอซ่าหนึ่งกล่องมีหมดแล้วผมไม่เปิดนะให้มันรีไปเลย อันนี้กล่องหนึ่ง ไม่ออก ไม่ออก อันนี้ เอ็ม โฟ อ่า เวียดมา แต่เวียดผมมีนะ จัดไปหนึ่ง สอง มา โอ้โหไม่มาว่ะ ไม่มาว่ะ เอ็ม โฟ อันนี้ขาด อ่าขาดอีกอันหนึ่งเปิด หากล่องต้องมาใช่ไหมก็หากล่องต้องมาละหากล่องต้องมาละ ไม่ออก ได้ได้เยอะอยู่ เดี๋ยวได้ถาวร ใกล้หมดแล้ว ใกล้หมดแล้วยี่สิบเก้ากล่องไปเลย มา มามาแล้วก็บอกที่เก้าตะกา บอกที่เก้ามาแล้ว จัดไป อีก อีกที อีกอันหนึ่ง โอ้โหไม่ออกครับ ทางชั่วได้สกา ประมาณยี่สิบหกกล่อง จัดไป เอายาวยี่สิบหกกล่องจัดไปเลย ไม่ออกยี่สิบหกกล่องเลยนะ ยี่สิบหกกล่องเลยนะ ยี่สิบหกกล่องเลยนะ ยี่สิบหกกล่องไม่ออกเลยเหรอโอ้โห ยี่สิบหกกล่องไม่ออกเลยครับ อืม เอ็ม พี อันนี้ห้าสามกล่อง ไป ออกไหม ไม่ออกโอ้ ปืน อีกยี่สิบแปดกล่องสุดท้าย ยี่สิบแปดกล่องสุดท้ายไปเลย โอ้โห ไม่ออก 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 รัวๆไม่ออก ไม่ออก ไม่ออกเลยเหรอ น่าจะหมดแล้วนะ หมดแล้วครับ ไม่เหลือแล้วครับหมดแล้วครับ อันนี้ผมจะไม่เปิดนะให้มันลบไปเลย ดูชุดผมดีถ้ามันลบนะโอ้โหยี่สิบเจ็ดชุด เจ็ดสิบแปดชิ้นน่ะโอ้โห ได้มาทั้งหมดเก้ากระบอกที่ถาวรครับมาดูกันกระบอกไหนบ้างครับมาดูกัน ต่อไปเป็นปืนไหน เอ็ม โฟร์ มีไหม เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ ได้มากระบอกหนึ่งครับ เอ็ม โฟร์ ได้มากระบอกหนึ่ง นะ เอ็ม โฟร์ ได้มากระบอกหนึ่ง ต่อไปเป็น เอ เค เอ เค มีไหม เอ เค เอ เค ไม่มีสักกระบอกครับแล้วก็ เอ็ม หนึ่งสี่ ครับได้ไหม เอ็ม สี่ ได้มาอีกกระบอกหนึ่งครับ เอ็ม สี่ ได้มากระบอกหนึ่งครับ แล้วก็ สกา สกาก็ได้มา กระบอกหนึ่งเหมือนกันครับสกาได้กระบอกหนึ่ง กอซ่า กอซ่ากอซ่าก็ได้มากระบอกหนึ่งครับนี่กระบอกนี้ ไปฟาร์มาส ฟาร์มาสได้มาหนึ่งกระบอกครับ ฟาร์มาสได้มาหนึ่งกระบอก ต่อไป เอ็กซ์ เอ็ม แปด เอ็กซ์ เอ็ม แปด ไม่ได้ถาวรเลยครับต่อไป เอ เอ็น เอ เอ็น ก็ไม่ได้ถาวรครับ ปืนนี้ปืนอะไรไม่รู้ไม่รู้จักเหมือนกันครับอันนี้ ก็ไม่ได้ครับ อันนี้อันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มี อันนี้ก็ไม่มี ไม่มีครับอันที่สองสกิน อันนี้ครับ อันนี้ได้มาหนึ่งกระบอก สองกระบอก S เอส เค เอส ได้มาสองกระบอกครับ อันนี้ไม่ได้สักกระบอก Woodpecker Woodpecker ก็ไม่ได้ครับ ต่อไปเป็นร้อยนัด ร้อยนัดก็ไม่ได้ เอ็ม หกสิบ เอ็ม หกสิบ ก็ไม่ได้ครับ ต่อไปลูก อืมอันนี้ไม่เอาใส่นี้ดิ ยู เอ็ม พี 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 ไม่ได้สักกระบอกเลยโอ้ ต่อไปเป็น เอ็ม พี ห้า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  ก็ไม่ได้สักกระบอก โอ้ย วี เอส เอส โอ้ วี เอส วี เอส ไม่ได้สักกระบอก เอ็ม พี สี่สิบ ได้มาหนึ่งกระบอกครับ ไม่มีสักกระบอก ทอมสันไม่ได้สักกระบอก คิดคู่ก็ไม่ได้ครับ ต่อไป ลูกซองยาว ลูกซองหมาด้วยผมอะแต่ไม่ใช้ครับยิงคนไม่โดน ลูกซองยาวก็ไม่ได้สักกระบอกสแปดสแปดสแปดก็ไม่ได้นะสแปดก็ไม่ได้ แม็กเจ็ดแม็กเจ็ดก็ไม่ได้ถาวรต่อไป ตระกูลทนายครับทนายผมก็ไม่มีไม่ได้สักกระบอกแล้วก็คา คาก็ไม่ได้สักกระบอก บาเลต บาเลตก็ไม่ได้โอ้โห ปืนพก ปืนพกก็ไม่ได้เจ็ดวันไปก่อน นี่มีปืนที่ละ ไม่ได้เลยไม่มีเลย จูซี่ใส่ก่อน โอ้โหสุดสรุป สรุปวันนี้ ผม ได้มาเก้ากระกินปืนถาวรเปิดไปเกือบห้าร้อยกล่อง ฝากติดตามผมด้วยนะครับ วันนี้ก็น่าจะหมดเวลาแล้วน่าจะแค่นี้แหละ ขอบคุณครับที่รับชมกันจนจบ ขอบคุณครับสวัสดีครับ